เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ผมตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันคือไดโนเสาร์จริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย นี่มัน Jurassic World ชัดๆ เฮ้ย ฉันเพิ่งดูหนังเรื่องนี้มาเนี่ย หรือว่า มันออกมาจริงแล้ว ไดโนเสาร์มีชีวิตจริงแล้ว ไดโนเสาร์กลับมามีชีวิต เย้ เอาสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม Zen Walan สองสามสี่ครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Redstone Command ตอนที่ ยี่สิบสอง กันเลยนะครับคุณผู้ชม โอ้โห ไม่ได้ถ่ายกันนานเลยนะครับ อืม ไม่ได้ถ่ายกันนานมากเลยครับ ตอนนี้ครับคุณผู้ชม ซึ่งเราก็จะกลับมาถ่ายกันอีกแล้วครับ กว่าจะได้ไอเดียในการทำนะครับ โอ้โห นานมากอะ่ะ ก็ถามว่าไอเดียจากเขาเนี่ยไดโนเสาร์เนี่ย ผมได้ไอเดียมาจากอะไรเหรอครับจำไอ้ Terminator ใน Minecraft ได้ไหมครับผู้ชม นั่นแหละ ผมพูดว่าไดโนเสาร์มันคงทำไม่ได้ถ้าเกิดไม่ใช้ mod อ่ะ เนี่ยผมทำมันได้ครับ แต่ว่ามันยังกินหรือ ทำให้เราเสีย damage อะไรแบบนั้นยังไม่ได้ครับผู้ชม มันแค่เดินได้ก่อนนะครับ มันยากแหละ แค่นี้ก็ยากแล้ว ซึ่งเรามาดู Redstone Command ในวิดีโอนี้กันเลยนะครับผู้ชมและนี่ก็คือ Redstone Command ทั้งหมดในวิดีโอนี้ครับผู้ชม ซึ่งสิ่งแรกครับก็คือ เนี่ยสมมุติครับนู่นบล็อกตรงนู้นนะมันจะ set block redstone block มาตรงนี้ครับ ซึ่งอันนี้ก็จะ set block air ทำให้บล็อกข้างบนนี้กลายเป็นอากาศครับ redstone block ก็จะกลายเป็นอากาศไปทันทีชั่วใดเลย แล้วมันก็จะส่งสัญญาณไฟมาก่อนตายว่า เฮ้ย สั่งให้ไอเนี่ย มันแบบว่า clone replace ไอตัวไดโนเสาร์ตัวนั้นอะที่หันหน้าไปด้านเนี้ยครับผู้ชม เนี่ย ให้มันมาให้มันถูกมาตรงนี้ แต่มันจะเป็นเวอร์ชัน replace แบบเนี้ยครับผู้ชม แล้วก็ต่อด้วยเอิมนี่ มันก็จะไอตัวที่มันถูกโคลนมาตรงเนี้ย มันก็จะ move ไปตรงนู้นนะครับผู้ชม เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ยครับผู้ชม และต่อจากนี้ครับ มันก็ส่งสัญญาณไฟมาอีกครับผู้ชม ถามว่าทำไมต้องทำ redstone ครับ จังหวะมันจะได้ตรงอะครับผู้ชม อืม นะครับ ซึ่งต่อจากนี้ครับ มันก็จะ พอไอตัวไดโนเสาร์ตัวเนี้ย เนี่ย พอมันมาถึงนี่ปุ๊บ ไอตัวนู้นอ่ะ มันก็จะ replace ตัวเนี้ยไป แล้วก็กลายเป็นเนี่ย replace ตัวนี้แล้วกลายเป็นตัวนี้แทนนะครับผู้ชม ซึ่งพอต่อจากที่มัน replace เสร็จแล้ว มันก็จะส่งสัญญาณไฟมาอีกว่า เฮ้ย ให้นายอ่ะ ไอตัวที่มัน replace ตัวนั้นอ่ะ ให้เดินหน้ามาสิ เออแบบนี้ครับผู้ชม เนี่ย สมมุตินะครับ เนี่ย มันตัวนี้ถูก replace มันก็จะเดินหน้ามาทางนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้ถูก replace มันก็จะมาเดินมาตรงนี้ครับ เนี่ยแหละครับ และต่อจากนี้ครับ ก็จะมี set block redstone block ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็วนเวียนเป็นวัฏจักรนะครับ และสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์และกด subscribe เล็กๆน้อยๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย.